สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง KNP Amulet นะครับ วันนี้เราก็มีเหรียญที่ระลึกมหากฐินปี หกห้า นะครับ ของหลวงปู่ศิลา วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญซีลเดิมนะครับ เราก็จะมาลุ้นเลขสวยกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ สร้างทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูข้างหลังก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ เขียนว่ารุ่นแรกนะครับ ปีหกห้านะครับ ดูด้านหน้านะครับ เลขหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ผิวเนียนๆนะครับ
Feel me.
พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ เหรียญก็รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ จบไปนะครับสำหรับการเปิด เหรียญที่ระลึกมหากฐินนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับช่อง KNP Amulet ด้วยนะครับ ติดตามว่าคลิปหน้าจะมีเหรียญอะไรมาเปิด ลุ้นให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ